สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สเซียนกราฟเทคนิคนะครับ คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะครับ หรือว่า Technical Analysis นะครับ การวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้นะครับในการวิเคราะห์ได้กับตลาดหุ้น ทองคำ forex option หรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทั้งตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ขอเพียงแต่ให้มีกราฟ มีชาร์ตของราคาให้เราดูนะครับ เราสามารถใช้การวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยไปใช้ในการเก็งกำไรได้นะครับ ก็ถือว่า Technical Analysis เนี่ยเป็นความรู้สากลนะครับ เพราะว่าเราไปคุยกับคนต่างชาตินะครับ เราไปในตลาดหุ้นประเทศต่างๆนะครับ ภาษาอาจจะแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือราคาและกราฟครับที่เหมือนกันนะครับ นั่นทำให้แม้เราไม่มีความรู้ด้านภาษา แต่เรามีความรู้ทางด้านเทคนิค เราสามารถลงทุนได้ทั่วโลกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยคืออะไรนะครับ Technical Analysis คือการวิเคราะห์บนชาร์ตบนกราฟของราคานั่นเองนะครับ หัวใจของการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะครับ คือการดูพฤติกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ถามว่าเรานั่งเทรดหุ้นคนเดียวอยู่ที่บ้าน แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ลงทุนเพียงคนเดียวในตลาดนะครับ มีนักลงทุนมีผู้เล่นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายเล็กนะครับ แต่เราสามารถที่จะดูได้ว่าเขาได้กระทำอะไรนะครับ ตัดสินใจอย่างไร มีพฤติกรรมอย่างไรนะครับ โดยการดูกราฟดูเทคนิคนั่นเองนะครับ แล้ว Technical Analysis ยังสามารถบอกในเรื่องของจิตวิทยาได้ด้วยนะครับ Psychology ด้วยนะครับของตลาดได้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องพื้นฐานกันก่อนนะครับ พื้นฐานหรือต้นกำเนิดของการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับ ก็คือทฤษฎีที่เรียกว่า Dow Theory นะครับ หรือว่าเราก็เรียกกันภาษาไทยว่าทฤษฎีดาวนั่นเองนะครับ คนที่คิดค้นทฤษฎีนี้นะครับ ก็คือคนทางซ้ายนะครับ แล้วทฤษฎีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับ หลายสิบปีแล้วนะครับ คนนี้ชื่อชอนดาวนะครับ ทฤษฎีดาวบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ จะถูกแบ่งเทรนด์นะครับ หรือแนวโน้มออกเป็นแค่สามแนวโน้มเท่านั้นเองนะครับ แนวโน้มที่หนึ่งได้แก่ แนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็คือแบบว่า up trend นะครับ แนวโน้มที่สองก็คือ down trend หรือว่าเทรนขาลงนะครับ up trend คือเทรนขาขึ้น down trend คือเทรนขาลง แล้วก็อันที่สามนะครับ ก็คือ sideway ก็คือไม่ใช่ขึ้นและไม่ใช่เทรนขาลง ก็คือเป็นแบบคงที่นั่นเองนะครับ ถ้าเรามองเนี่ยนะครับ เทรนของตลาดนะครับ เวลามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย การเคลื่อนตัวของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะเคลื่อนตัวเหมือนกับขั้นบันไดที่เป็นการเดินขึ้นบันไดนะครับ ส่วนเทรนขาลงก็เหมือนเดินลงบันไดนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้การจำแนกด้วยตาเปล่านะครับ จำแนกเทรนด้วยตาเปล่าเนี่ย หลักการเขาบอกว่าถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ จุด high นะครับ high ที่สอง ตรงนี้คือ high ที่สอง จะต้องสูงกว่า high ที่หนึ่ง และจุด low ที่สองจะต้องสูงกว่าจุด low ที่หนึ่งนะครับถามว่าอะไรคือ high และอะไรคือ low เห็นวงกลมที่ผมวงไว้ในภาพไหมครับ จุดตรงเนี้ยเป็น high high ก็คือจุดยอดที่มันดูในภาพแล้วมันแหลมๆเหมือนยอดภูเขานะครับตรงนี้เราเรียกว่า high จุด low ก็คือจุดที่มันทำเป็นก้นแหลมๆเหมือนเขาเรียกเหมือนก้นเหวนะครับตรงนั้นแหละเขาเรียกว่า low นะครับเรามาเก็ตคำศัพท์กันนิดนึงก่อนนะครับคำศัพท์คำว่า high นะครับ high ก็คือยอดนะครับภาษาไทยพิมพ์ไม่ได้นะครับสำหรับโปรแกรมนี้อ่ะ low คืออะไรนะครับ low ก็คือก้นนะครับดังนั้นถ้าเราพูดคำว่า high ก็คือยอดนะพูดคำว่า low ก็คือก้นนะครับอ่ะโอเคเราไปดูเดี๋ยวผมขอออกจากโปรแกรมนิดนึงนะครับโอเคดังนั้นวิธีการจำแนกเทรนด์นะครับการจำแนกเทรนด์ก็มองนะครับว่าถ้าราคาจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ high ที่สองจะสูงกว่า high ที่หนึ่งและ low ที่สองจะสูงกว่า low ที่หนึ่งนะครับตรงนี้ถ้ามองก็เป็น high ได้เหมือนกันนะนะครับถ้าเราลากเส้นหากันเราจะเห็นว่ามันก็จะเป็นเทรนด์แบบขาขึ้นนะครับดังนั้นถึงบอกว่าทฤษฎีดาวเนี่ยมันเป็นทฤษฎีพื้นฐานที่จะต่อยอดไปในการวิเคราะห์ในเรื่องอื่นๆนะครับทางด้านเทคนิคเรื่องอื่นๆนะครับโอเคอันนี้คือการจำแนกเทรนด์ขาขึ้นนะครับ High สูงขึ้นและ Low สูงขึ้นนะครับต้องเป็นคู่นะยกสูงขึ้นทั้งสองอย่างนะครับ